นับตั้งแต่เริ่มให้บริการเมื่อเดือนธันวาคมปี 2021 การรถไฟจีน-ลาวขนส่งสินค้ากว่า 13 ล้านตัน ครอบคลุมสินค้ามากกว่า 1,200 ประเภท โดยปัจจุบันการรถไฟจีน-ลาวขนส่งสินค้าประมาณ 25,000 ตันต่อวัน เพิ่มขึ้นจากเดิมถึง 4 เท่า
开通初期呢，每周开行2列。
หัวหน้าแผนกการตลาดสถานีคุนหมิงตะวันตก
开通后期啊，
บริษัท China Railway Kunming Group จำกัดกล่าวว่า
随着 运输需求的增 加，我们也不断的加大开行力度，
สินค้าที่ขนส่งมีทั้งดอกไม้ ผลไม้
较好的满足了
และสินค้าอิเล็กทรอนิกส์
鲜花、果蔬、电。
ตอนนี้การรถไฟจีน-ลาวมีรถไฟบรรทุกสินค้า 12 ขบวนต่อวัน ครอบคลุมเมืองใหญ่ต่างๆทั่วภูมิภาค ทั้งปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ เสฉวน การรถไฟยังได้ร่วมมือกับกรมศุลกากรในการดำเนินพิธีการศุลกากรเพื่อการขนส่งที่สะดวกรวดเร็ว รถไฟขนส่งสินค้าล้านช้างแม่โขงเอ็กซ์เพรสที่ให้บริการผ่านเส้นทางรถไฟจีน-ลาว ใช้เวลาขนส่งสินค้าจากเมืองคุนหมิงมณฑลยุนนาน ไปยังนครหลวงเวียงจันทน์เมืองหลวงของสปป.ลาว ในเวลาเพียง 26 ชั่วโมง
运输成本降低了
ผู้ส่งสินค้าระบุว่าด้วยการขนส่งรูปแบบนี้ทำให้ต้นทุนการขนส่งลดลงกว่า 30% รถไฟจีน-ลาวเปิดให้บริการเมื่อวันที่
30%。去年在云南货物出口量占公司的近一半。今年。
3 ธันวาคม ปี 2021 มีระยะทางกว่า 1,000 กิโลเมตร เชื่อมโยงคุนหมิงมณฑลยุนนาน ไปยังเวียงจันทน์เมืองหลวงของสปป.ลาว และสามารถเชื่อมต่อไปถึงไทย เมียนมา มาเลเซีย กัมพูชา เวียดนาม บังคลาเทศ และสิงคโปร์